ดูดวงรายสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สองถึงแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน
ทางด้านการเงิน หากจะหารายได้เพิ่มเติม ก็อยู่ในเกณฑ์ดี และวันที่ สี่ถึงหก ก็อาจได้มีโชคลาภลอยมาอีกด้วย แต่วันที่ เจ็ดถึงแปด อย่าประมาท เงินทองของมีค่าอาจสูญหายอย่างไร้ร่องรอย และควรหลีกเลี่ยงจะนำพาคนแปลกหน้าเข้าบ้านมาอีกด้วย ทางด้านการงาน กิจการงานที่ติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศ การศึกษากฎหมาย หรือที่เกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธา จะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะเจริญรุ่งเรือง แต่เป็นระยะที่ควรรอบคอบในการติดต่อสัมพันธ์ เพราะอาจเจอพวก สิบแปด มงกุฎ หรือนักเสี่ยงโชค ที่หวังจะจับเสือมือเปล่าเท่านั้น ทางด้านความรัก หากมีความเชื่อศรัทธาที่ต่างกัน วันที่ สองถึงสี่ ก็ควรหลีกเลี่ยงที่จะแสดงความคิดเห็นที่ขัดแย้งกับเขาและเธอ เพราะอาจทำให้ทะเลาะวิวาทจนแตกหักได้ สำหรับคนโสดที่กำลังใช้สื่อออนไลน์ค้นคว้าหารัก ก็อาจได้รับการติดต่อมาจากหลายชาติหลายภาษา แต่ก็ควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนจะสื่อสารกลับไป เพราะอยู่ในระยะถูกอ่อยเหยื่อมากกว่า ทางด้านครอบครัว วันที่ หกถึงแปด อย่าประมาท เงินทองของมีค่าในบ้านอาจสูญหายอย่างไร้ร่องรอย และหลีกเลี่ยงที่จะนำพาคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านอีกด้วย รวมถึงยังอยู่ในระยะที่ควรใส่ใจ ดูแลสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ให้มากเป็นพิเศษ เพราะอาจเจ็บป่วยไม่สบายจากโรคเรื้อรังหรือกำเริบขึ้นมาได้